สวัสดีค่ะท่านที่เกิดในราศีมีนนะคะคือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่14มีนาจนถึง14เมษามาฟังดวงของคุณตั้งแต่ช่วงวันที่1มกราจนถึงวันที่31มีนานะคะไตรมาสของปี 2564 ไตรมาสแรกเนี่ยเรื่องของงานถือว่าโดดเด่นดีมากเลยนะคะโดยเฉพาะใครที่กำลังมองหางานใหม่หรือใครที่กำลังจะรอข่าวเรื่องตำแหน่งใหม่ๆเพราะได้ดวงมันขึ้นว่ามีโอกาสที่คุณจะได้งานเพิ่มเนาะได้ตำแหน่งเพิ่มคนรับราชการคนที่ทำงานประจำนะคะคนที่เป็นระดับหัวหน้าเนี่ยฐานดวงขึ้นเลยว่าลูกน้องบริวารนะคะมีทั้งคนชอบแล้วก็คนไม่ชอบมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะช่วงปีนี้คุณต้องระวังจะเดือดร้อนเพราะลูกน้องแล้วก็บริวารด้วยเหมือนกันนะคะนะใครที่นะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาๆเรื่องลับๆเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันว่าจะส่งผลกระทบกับตัวคุณเองเนาะเพราะฉะนั้นจะหยิบจับทำอะไรเนี่ยนะคะหรือจะทำอะไรสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยต้องระวังด้วยเพราะตามดวงขึ้นว่าทำอะไรได้แบบนั้นนะคะ มองหางานใหม่ได้งานใหม่ มองหางานเพิ่มได้งานเพิ่มนะคะรอข่าวเรื่องของการประชุมเนาะการเปิดตัวสินค้าใหม่ๆสำหรับคนจะซื้อจะขายคนจะค้าจะขายหรือคนที่ทำธุรกิจของตัวเองก็มีโอกาสที่จะทำได้สำเร็จเช่นเดียวกันหลายๆคนมองหานะหุ้นส่วนนะคะแต่ว่าเรื่องของหุ้นส่วนเนี่ยต้องระวังสักนิดหนึ่งในดวงมันขึ้นเลยว่าอาจจะมีปัญหาเพราะหุ้นส่วนการตกลงผลกำไรผลประโยชน์ไม่เป็นไปตามที่เราหวังเนาะในดวงเนี่ยขึ้นเลยว่าคุณคาดหวังในเรื่องของผลประโยชน์มากเกินไปก็ต้องระวังเรื่องของถูกผิดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ งานดีก็จริงในปีนี้แต่ก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันเพราะว่าในฐานดวงเนี่ยมันขึ้นว่าก็จะมีความเสี่ยงเนาะอย่าหลงเชื่อใครง่ายๆนะคะเรื่องของการเงินนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้รับเงินพิเศษเงินปันผลเงินส่วนแบ่งที่คาดหวังและก็รอคอยเนาะในดวงก็มีเกณฑ์เรื่องของการเสียทรัพย์หรือเสียเงินด้วยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เตรียมเงินในกระเป๋าเผื่อไว้ด้วยหลายๆคนหมดเงินไปเกี่ยวกับรถการเดินทางนะหมดไปกับการลงทุนผลกำไรที่อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังเพราะฉะนั้นการลงทุนมีความเสี่ยงต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันเนาะโดยเฉพาะช่วงเดือนกุมภา ยอดขายนิ่งๆเงียบๆในช่วงต้นเดือนจนถึงช่วงเดือนกุมภาแต่พอเลยกลางเดือนกุมภาเป็นต้นไปแล้วยอดขายถือว่าดีมีกำไรมีโอกาสที่จะได้ลูกค้าใหม่ๆเพิ่มด้วยเหมือนกันแต่ระวังจะเจอคู่แข่ง เรื่องของความรักนะคะในช่วงปีนี้เนาะใครที่ทะเลาะกันมีปัญหากันนะคะคิดจะเลิกกันในดวงมันขึ้นเลยว่าคนที่คุณอยู่ด้วยคนที่คุณคบด้วยในช่วงปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นคู่ในอดีตเป็นคู่เวรคู่กรรมเป็นคู่ที่ส่งเสริมคุณเนาะจะด้านใดก็ด้านหนึ่งก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะบางครั้งในเรื่องของความรักเราก็ต้องมีถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะมีเกณฑ์ที่คนมีคู่อยู่แล้วจะหึงหวงมีปัญหาน้อยอกน้อยใจกันจนถึงขั้นคิดอยากจะเลิกลาห่างไกลเนาะแต่ยังไม่เลิกหรอกนะคะคนหลายๆคนที่มีปัญหาเรื่องรักซ้อนนะคะรักดำเนินไปเรื่อยๆยังไม่จบไม่สิ้น คนโสดเป็นโอกาสดีที่คุณจะเจอเนื้อคู่ของคุณนะคะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาทั้งหนุ่มทั้งสาวเลยเพราะฉะนั้นเลือกให้ดีถ้าใครมีแฟนอยู่แล้วตัดทิ้งไปเลย เรื่องของสุขภาพนะคะฐานดวงขึ้นว่าคุณค่อนข้างจะแข็งแรงเนาะแต่หลายๆคนก็มีโรคซ่อนอยู่หรือมีโรคประจำตัวนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีโรคประจำตัวที่เกี่ยวกับพวกน้ำเลือดน้ำเหลืองหรือว่าเรื่องของการติดเชื้อเนี่ยตามดวงขึ้นว่าต้องระวังหลายๆคนมีปัญหาเรื่องซีสต์มดลูกเนาะในมดลูกเนื้องอกหรือชิ้นเนื้อต่างๆที่ทำให้คุณรู้สึกกังวลใจเนี่ยต้องไปตรวจซะนะคะจังหวะดวงมีโอกาสที่คุณอาจจะป่วยหรือไม่สบายในช่วงเดือนกุมภาและก็ช่วงเดือนมีนานะหลายๆคนอาจจะมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้ออักเสบ บางคนมีปัญหาติดเชื้อนะคะมีปัญหาเรื่องป่วยไม่ค่อยสบายเนาะหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องเริมถ้ารักพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะช่วงเดือนมกราเนี่ยต้นปีโดดเด่นเรื่องงานมาเลยแต่คุณจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆหลายๆคนอยากพักยังไม่อยากจะกลับมาทำงานนะคะการงานเป็นไปได้เรื่อยๆเนาะไม่มีอะไรเลวร้ายแต่คุณแค่รู้สึกคาดหวังในเรื่องของงานมากเกินไปนะคะพอเดินเข้าสู่เดือนกุมภาเนาะเดือนกุมภาเนี่ยต้องระวังเพราะว่าช่วงต้นเดือนหลายๆคนอาจจะมีปัญหาอึดอัดใจมีเกณฑ์เรื่องของการเสียเงินมีปัญหาเรื่องของการงานให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมงานไม่เป็นอย่างที่เราหวังนะคะแต่ปัญหาทุกอย่างจะสามารถจัดการและผ่านไปได้ด้วยผู้ชายคนหนึ่งหลายๆคนจะมีปัญหาเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ต้องจ่ายเยอะเสียเงินเยอะในช่วงต้นกุมภานะคะแต่ก็จะจัดการได้และผ่านได้ไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตั้งแต่ช่วงหลังวันที่ 15 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปจนถึงช่วงมีนาเนี่ยตามดวงมันขึ้นว่าการงานการเงินถ้ามีปัญหาจะผ่านไปได้ด้วยผู้ชายคนหนึ่งเนาะมีโอกาสที่ยอดขายจะเริ่มดีขึ้นถ้าเทียบกับต้นปีนะคะนะความรักก็เหมือนกันมันเบื่อเบื่อเซ็งๆตั้งแต่ช่วงมกรากุมภาแล้วแหละแต่ว่าหลังจากเดือนกุมภาเป็นต้นไปทุกอย่างก็เริ่มลงตัวหลายๆคนมีโอกาสที่จะพบรักนะคะเจอคนที่ถูกใจมีโอกาสเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวนเวียนเข้ามาในชีวิตทีนี้ตัวเองก็ต้องดูด้วยเพราะในดวงมันขึ้นว่ามีโอกาสที่คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะมาในเรื่องของหวังผลประโยชน์นะหรืออาจจะมีคู่อยู่แล้วเข้ามาเพราะฉะนั้นตาดีได้ตาร้ายเสียนะ เรื่องของการเสี่ยงมีลุ้นนะดวงเจ้าชะตาเนี่ยมีโอกาสลุ้นโชคนะจ๊ะอาจจะเป็นโชคจากคนที่เรารักพ่อแม่คนในครอบครัวได้หมดเลยเนาะดวงลุ้นโชคเนี่ยมีโอกาสในช่วงหลังกุมภาในช่วงกลางเดือนกุมภาเป็นต้นไปเนี่ยมีโอกาสลุ้นโดดเด่นมากที่สุดนะจ๊ะนะต้นกุมภามีโอกาสที่จะเสียทรัพย์เนาะมีโอกาสจะเสียเงินแบบไม่คาดคิดแต่ถ้าจะแก้เคล็ดเสริมดวงให้กับตัวเองเนี่ยแนะนำให้ทำประกันรถทำประกันสุขภาพนะจ๊ะ มีใครจะแต่งงานหรือเปล่าในช่วงนี้เนาะนะถ้าเกิดจะแต่งงานเนี่ยถือว่าดีนะเป็นการสร้างครอบครัวแต่อย่าเอาแต่ใจตัวเองจนมากเกินไปถ้าใครโสดอยู่เป็นโสดมันก็ดีเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอยู่ที่เราเลือก การเสริมดวงในช่วงปีนี้ไปไหว้พระราหูเนี่ยเสริมดวงดีมากเลยใครนะหลายๆคนช่วงนี้เซนส์คุณจะแรงขับรถไปที่ไหนก็แล้วแต่คุณจะรู้สึกเหมือนเคยผ่านสถานที่นี้มาก่อนเพราะฉะนั้นนะแผ่บุญให้พระภูมิเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางที่เราผ่านที่เราไปพักที่เราไปเจอไหว้กษัตริย์นักรบได้เนาะนะคะดวงชาติที่แล้วเนี่ยน่าจะเคยเกิดเป็นพญานาคมาก่อนหรือเปล่านะมีสื่อสัมผัสนะบางทีจะรู้สึกรำลึกความหลังได้ถ้ารู้สึกอยากจะเติมพลังให้กับตัวเองแนะนำให้ไปทะเลทำให้คุณมีพลังใจพลังกายในการที่จะสู้ต่อไปได้เพิ่มมากขึ้นด้วยสำหรับท่านที่เกิดในราศีมีนค่ะ